ครับผม
วันที่หกนะครับ
วันที่หก
วันที่วันที่หก อ่า คุณพระวินีเพิ่นสิถวายหอระฆัง
โอ้
ไปใส่บาตรเช้าอยู่พุ่นเจ็ดโมงเช้า
ครับผม
อ่าไปใส่บาตรอยู่วัดแล้วก็ อ่าพระฉันข้าวแล้วแล้วก็ถวายหอระฆัง
โอ
ประมาณ
้
แปดโมงครึ่งนี่ก็ถวายหอระฆังเก้าโมงก็นั่งลำลำ
ครับ อืม
ลำแล้วแล้วก็
อ่ะครับบรรยากาศบ้านจำปาดงฮะ โอ้ ชาวบ้านมาหาต้อนรับครับ โอ้คนเหมารถตู้มาตัวละ ผู้ใหญ่บ้านตัวนึง อ้าวสวัสดีครับสวัสดีครับผม สวัสดีครับพ่อผู้ใหญ่ครับ โอ้เพิ่งมาฮอดบ่สวัสดีครับผม สวัสดีครับ
เป็นจังไดสบายดี
สบายดีครับพ่อผู้ใหญ่ครับเป็นยังไงทั้งนี้สบายดีอยู่บ่
สบายดีคือเก่า
โอ้คือเก่าเนาะ
คุณน่ะอ้วนท้วนสมบูรณ์
ครับผม
เอาบัดนี้ ได้อัน
สวัสดีจ้า
กองถึงลูกกอกไว้สักวัน
เออ
โอ้
ครับพี่สวัสดีครับผม
ยน้องนุ่งหวัดดีจ้าหวัดดี
พี่พาวดีบ่นี่
ว่าสิบ่มา
เออแม่นแล้ว
ฮะ
ฮะ
กลับมาแหม่
ก็ให้มานั่นตัว
โอ้ยมาเจอตัวจริงก็คือผู้เจ้าผู้งาม
โอ้ยงามจังเด็กลูกบ่สบายเดี๋ยวเดี๋ยวเข้าบ้านเขาทากันหลับเขาเข้าไปน้ำก
ไป ครับผัม
นเดี๋ยวหลานมันสิมาหอด
ตู้เขามาทางหลังเอาของรถข้างหลัง
ครับผม
เอาเดี๋ยวค่อยขนของลง
เออ
คือได้หวัดดีค่ะหนูก็
ครับพี่พาพี่พาเวตัวจริงเสียงจริงครับ
ไป มา
เออทักทายทักทายก่อนทักทายพี่น้องก่อน
มานี่น้ำกันเด้อ ถึกเป็นกันเองเด้อสามารถนี่เด้อเป็นกันเองอยู่แล้ว ลูกหนูก็สบายยาย
เอานี่ครับพี่พาวินีนะฮะ เจ้าภาพรัก นะครับ
เลยฝากมา อ้วนแล้วเนาะ อ้วนบุ แต่มึงมีลูกอะไรใส่ชุดนั้นมันก็อ้วน
อ่ะนี่ครับทุกคนก็ดีใจ
อันไม่น่าเขาไปพักก่อน
ครับผมไปเชิญเลยครับพี่
หมู่ก็มาหลายอยู่เขาเขา เขาทำกับเมื่อแล้วเนาะเมื่อยค่ะล่ะ
หนูกับหิวเนาะโอ้ยแม่จะเป็นลม
ไม่ใช่ตองตอง
สอง สอง แล้ว หนูศูนย์หยัง ศูนย์นี่ไปหาหนูดอนหนูนอนขึ้นเครื่องลงมาน่ะเจ็ดชั่วโมงปกติในประวัติศาสตร์ชีวิตหนูทุกเที่ยวที่มาหาเนาะ
ใจนั่น
หาชั่วโมงครึ่ง
น้องใจ
ไหวแล้วแม่ก็ได้
บอกไว้แล้ว โอ้ย
ครับไปแดงสวัสดีครับผม
มาทา อันนั้นผู้อัน
ฮะ
อ่อนไว้
เพราะว่าเมื่อย
เขาห้องน้ำสองร้อยสามร้อยโอ้
โอ้เมื่อยแล้วบ่
สุดยอด
ย แช่งานสบนโอ้ยฉันแบบว่า
เอาบอก
ผู้ผู้เฒ่า
ก็ไม่ได้ลงนะ
ลามามาเขามาเล่าเขามาเล่า
ลงแล้วบอก นั่งรถนี่
เอาครับทุกคนครับพี่พาวินีเดินทางมาถึงแล้วนะครับ วันนี้แอปพนักงานมาซุ่มมาแซวน้ำเพลินละนะฮะ บ้านกำลังมาแก้ครับพี่น้อง กว้างขวางอยู่ดอกนะฮะ เดินทางมาจากญี่ปุ่นนะครับเพื่อที่จะมาร่วมงานบุญนะครับสร้างหอระฆังเนาะ ที่ บ้านจำปาดงแห่งนี้นะครับ สวัสดี กินกล้วยสุกบ่โอ้เพิ่นเอาไปห่อข้าวต้มหมดกล้วยนี่ โอ้โอ้โอ้เป็นยังไงไป
มาถึงจะโมงจ้ะ
มาแต่เที่ยงพุ่นแล้วไปหาอยู่เฮียนอยู่เฮียนมีจิรีมีคนอยู่
มา
เออ
หนูก็ไปนี่แล้วเนาะ
อ๋อไปครับพี่ภาวนีบ่เออว่าอยู่ เออ เออ ของงานเลยครับแม่แดงของเรา
จ้าสวัสดีจ้า
ครับสวัสดีครับแม่แดงครับ เป็นอย่างไรบ้าง
เพื่อนปอกินคนจะกินตำ
โอ้มันจะกินตำบักหุ่ง ครับผมเออ
ฉันได้นั่งอยู่นะ
เออมาพ่อเห็นนั่งเลย เมื่อเช้าอีกตื่นจากโมง
ตีสี่พูดแล้วแม่
ไปสนามบิน ลาน
ไม้ไปสนามบินกับประมาณหกโมงหกว่าเจ็ดโมง
โอ้
ประมาณนี้แหละ
ครับผม หกเจ็ดโมงเนาะ อ่า
แบบแบบแบบนู้นจ้าลงหน้ากับเพื่อนมาหอดแต่เช้าเนาะ
เออ
ก็เลย ไปสายจ้าแบบนี้
ครับผม กำลังเตรียมบักหุ่งครับพี่น้อง
ก็เลิกเพื่อนอยู่ก็เริ่มมีปล่อยอยู่
เออ
หน้าบ้านบอก ไป
ตำบักหุ่งให้ คุณภาวินีกินนะฮะ
อันได้ครบมามาเนื้อไม่ปล่อย มาโทษเดี๋ยวนี้ได้บ่ มาโทษก็ได้ขอมาล่ะ มันต้องกิโลนึง
เอานี่ก็เป็นบรรยากาศงาน ร้านเพิ่นมา เพิ่นฮอดไซแล้ว
สองคันน่ะรถไอ้นั่นมันนั่นน่ะที่บรรทุกของมาหนักสุด
แล้วมันจะได้อยู่ไปเลยแบบนี้นะโอ้
ไปตามมันเสือกไล่ไปเห็นยังไงน่ะ
โอ้ยกลับไปพุ่นละไป
เขาไม่ได้ยืนอยู่นี่เนาะไม่ได้บอก
เออเอาแล้วมอเตอร์ไซค์ใส่ล่ะ
อันนี้มาพี่เดียวเนี่ยโอ้ ว่ามามาอยู่ของเขาใส่แล้วโอ้นั่ง
ถอยถอยมาถอยมาบอกเขาเป็นถอยมา
รถมาแล้วตีรถมาแล้วโอ้ยตีรถมาตีรถ
พี่ระวังรถนะพี่เด้อ
มันไล่ไป
เออ
เขาไม่ได้ยืนอยู่นี่เนาะเขาไปนั่ง
โอ้ขับรถเลยไปบ่
มายืนนี่ล่ะตีรถมาลูก
อ่ะนี่ครับพี่น้องครับบรรยากาศงานครับ เอา เอาพี่ภาวดีสวัสดีครับผม นี่ครับเจ้าภาพเพิ่น เอาเจ้าภาพด้านหน้าด้านหลังอยู่ครับ เอาครับขอต้อนรับสู่บรรยากาศไลฟ์สดช่องมานาสตอรี่ครับ บ้านจำปาดงครับ
เดี๋ยวลูกหลานมาโอ้ยพวกพวก
มากกี่บ่พี่บ้านนี่มากกี่บ่ ใครบ่บ้านใครบ่
ใจ
เนี่ยบ้านงามอยู่บ่ใครเป็นตาอยู่อยู่บ่
ผู้ใดอยู่
บ้านนี่เป็นตาอยู่อยู่บ่มามาพักเนี่ย
ว้าย ถึกใจ
ตึกใจ
ถึกใจหลายสมแล้วที่รอคอยนะแม่
โอ
ใจ้ใจแม่ไว้เดี๋ยว นี่ล่ะออกมา
เออ นี่ฮะบ้าน
ชาวบ้าน
พี่ภาวินีนะครับ
หัวหนวดสิมาหนูก็สิมาหมูลูกก็สิมาให้ลูกมาขับรถฟังว่ามันเป็นยังไงยังไง
เจ้าภาพงานนะครับงานบุญที่จะถึงนี้
มันสั่นไม่ได้ใดมาเลย
โอ้ยเหนื่อย
นี
เกิดมาในชีวิตหนูนั่งเครื่องมามือ
่นะครับ
ว่านี่เป็นประวัติศาสตร์
เอาโอนให้จักชั่วโมง
มาหอดจากโง่งครับพี่
เครื่อง เต็มที่ยังเร็วสุดอ่ะ
เออ
ห้าชั่วโมงครึ่ง
เนาะสกุลนี้
ฮอด ช้าสุดกันหกชั่วโมงแต่นี่เจ็ดชั่วโมงอ่ะแม่
ลูกสาวข่อยมายังสิบเจ็ดชั่วโมงหก
ยืนต่อแถวโทรไปหนูสิจัดงานเนี่ยสั่งหนูสิบ่มาปีใหม่คนมันหลายอีหลี
โอ
มันแต่สิ้ตายเฮาสองชั่วโมงละต่อแถวแม่นี้มันไปยังสิ
เออ
ก็สิฮอดเฮาแต่ละคนรถเข็นบัดนี้
เออ
เออ
เดี๋ยวจะฝ่าไปบ้าน เธอมั่งกระเป๋าพี่บ่ได้คุยกระเป๋าน่ะนั่นลั่งใส่ของฝากมาไหมมันฉีกของพี่ออกไหมมานั่ง
เออ
เขาให้เอามาเลยบ่
กระเป๋าที่ใส่เสื้อสีมาสกรีนคือกันแสดงว่ามันย้อน ไก่ขอบกระเป๋าน่ะโลกออกเลยนะ
เออ โอ
ทั้งที่เฮาเฮ็ดไม่ยังดีอ่ะ
้
เอาแต่โยนหั่นแหล้ว
ครับ
ตอนนี้จะมองเรามันโทรศัพท์กันในมือถือน่ะ พี่บ่ได้เอานาฬิกามาอยู่
จากโมงแล้ว
สี่โมงสี่สิบเอ็ดค่ะ
สี่โมงสี่สิบเอ็ดนะ
ประมาณ สี่โมงให้เวลาลูกหลานมันหนอมันเนี่ย มันมาหอดสกลแล้วประมาณร้อยกิโลก็ทันว่า
ครับผม
อันนำนำมาอยู่บ่นี่
ประมาณร้อยกว่าโลเนาะ
ก็เขาออกมาก่อนมาส่งหนูที่สนามบินแล้วหนูก็ก็ลูกล่อโทรหาแม่แดงแต่ตีหาแม่แดงบ่รับสายศูนย์นะโทรหาพี่ใหญ่อันเมาสองรอบวันนี้สงสัยเราโอ้ยทุเรศเราอ่อนเขางานแม่แดงเราก็เลยโทรกลับมาได้คุยกันแต่ปานนั้นยังมาถ่ายอยู่อุดรโอ้ย
เออ ต้อนรับเพิ่นมา เอา นี่ครับบ้านจำปาดง